ทำไร ทำปัญหาสิลูกเดี๋ยวก็ไม่เสร็จ หมดเวลาก็นะ
คิมมันคือนี่
ดูให้ดีนะ เอกดันไปล็อกของโทรเสร็จเลยโทรไปล็อกของเอก ตก
คนมีลักษณะ
วันที่
ทำอะไรนี้ยังไม่เสร็จอีกเลยวันที่
ครูผมไม่รู้ว่าวันที่วันอะไร
ยี่นู่นน่ะอยู่ขึ้นอยู่บนกระดานไม่เห็นเลยยี่สิบสองพฤศจิกายนนะลูก
เออว่ะ ไม่ใช่วันที่วันนี้
วันที่สอบ
วันนี้วันที่
ก็เอาวันที่สอบไม่เข้าใจเลย
วันที่สอบวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกา
เออ เออไม่เห็นแล้วนะ
เขียนเลขอาราบิกใช่ไหม
เนื้อน่าดูดิ เอออยู่ทุตาเขียนตัวอย่างไว้ให้นะ เลขอะไรอ่ะ เดี๋ยวถามเขายังไม่ได้สักข้อหนึ่งเนี่ย ยังไม่ได้สักข้อหนึ่ง นั่งทำอะไรอยู่ นู่นน่ะ โจดอยู่บนนู้นน่ะ
บนเขาคือ ก็ไก่คือเพลิดเพลินนะเพลิดเพลินไม่ ทำขอไข่คือ
หมดคุยเล่นอยู่นะ หมดเวลาแค่ไหนแค่นั้นนะลูก ได้ดูสิ เสร็จยัง เสร็จแล้ว ถูกหรือเปล่า มั่วหรือเปล่า
ไปติดตามช่องพระอาจารย์ด้วย
ทำให้เข้มๆแบบข้างบนดิลูก เออแบบนั้นน่ะดีเออ ถ้าถ้ามีเวลาทำให้เข้มๆ นี่ทำเสร็จด้วย น่ะเอามาจากไหนอ่ะ
ขอลองมาครับขอลองมา
หรือไม่รู้อะเขากาก็กาตามเขาไป โอ้ ทำไร ฮะ อะไร
ทำได้แล้ว
เออ ให้ทำปัญหา เออโอเคเสร็จแล้วจะได้ เอาไว้ที่ตัวเองก่อนเดี๋ยวตรวจ อ้าว เสร็จแล้วเอาไว้เตรียมตัวตรวจตรวจตาของเราให้ดี ตรวจเดี๋ยวตรวจ เสร็จแล้ว อ้าวตีเสร็จยัง ใครยังไม่เสร็จบ้างชั้นตี ชั้นตีใครยังไม่เสร็จ ตรงนี้ถ้าต้องมีแบบหน้าที่สองลูกไปเขียนด้วย ที่มาเนี่ยเถระคาถาว่าต้องคำว่าว่าไปตัวครับอันนี้มันเนี่ยมาใส่ไปกันที่มา สรุปความว่าต้องเขียนให้เต็มให้เต็มให้เต็มเอาตรงนี้ก็ได้เนื้อความเนี่ยตรงนี้ ตรงเนี้ยลูกต้องใส่เนี่ยตรงสีแดงๆเนี่ยเขาเตรียมมาใส่ตรงนี้ ดำเนินความว่าไว้ เข้าใจไหม ก็เอาคนที่เนี่ยมาใส่เนี่ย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 ให้เต็มไปหน้าเนี้ยเนื้อหาตรงนี้มาลอกใส่เต็ม ไอ้ ทำไรลูก ใครยังไม่เสร็จ ตีถามอยู่เนี่ย ตีเสร็จหมดแล้วตีเสร็จแล้วแลกกันตรวจ ไอ้พวกนั้นเอามาให้พวกโทนี้ตรวจไอ้ไอ้กลุ่มนั้นเนี่ยเนี่ยเอามาให้ทางนี้ตรวจดิที่เสร็จเสร็จแล้ว เฮ้ยโน้นนะไอ้กลุ่มโน้นมาให้ทางนี้ตรวจ เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจพลาดอีก มันตรวจรู้เรื่องหรอ เอามาให้ทางนี้ตรวจเออลุกมาเอามาให้เขาตรวจให้ นี่ไอ้ตรวจให้มันดีใครที่เสร็จแล้ว ตรวจให้ ชั้นตีฟังรู้เรื่องป่ะไอ้พวกหลังหลังหลังนะ อ้าวตีเร็วหมดเวลาแล้ว หนึ่งไก่ตีนะเฉพาะตี โทรไม่เกี่ยวตีหนึ่งไก่ สองไก่ โทรใครยังไม่เสร็จทำไปลุกเร็วเฮ้ยยังไม่สนใจเขาตัวเองยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ ตามวิชานะลูก เสร็จแล้วมาเปลี่ยน ตีหนึ่งไก่ สองไก่ สามควาย สี่งู ห้า งู ยังวิชานี้อีก วินัย สามวิชานะวิชาละสิบห้าข้อ อันนี้เสร็จแล้วเออ มาทำไงวะเดี๋ยวดูที่เพื่อน อันนี้ทำยัง อีกสิบห้าข้อนะลูก หกควาย เจ็ดไก่ แปดไข่ เก้าไก่ สิบงู สิบเอ็ดควาย สิบสองไข่ สิบสามควาย สิบสี่งู สิบห้าไก่ วิชาที่สองของตีนะ พุทธประวัติหนึ่งไก่ เฮ้ย ข้ามวิชาแล้วลูก กาข้ามวิชาไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเสร็จไปสามวิชาแล้วเฮ้ย ยังไม่ทันเลยนี่มึงวิชาที่สอง วิชาที่สาม ข้ามยัง
ยังไม่ได้เอาไปนะ
ไปวิชาที่เท่าไหร่แล้ว
เพราะหนูมันห้องนี่เนี่ย
วิชาที่เท่าไหร่แล้ววิชาที่สาม เออ
มีศีลน่ะ มีปัญญา ไม่ต้องมองเลย ผมเก่งแล้ว
เนี่ย ไอ้นี่ทำไมไม่ทำดำๆไปแล้วลูก แล้วจะรู้อ่ะนะขีดอย่างเดียว ขีดเสร็จแล้วทำดำๆไปด้วยดิ
โอ้ยควาย เจอบานเดียว เจอแล้ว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 
เฮ้ยเร็วเขาไปวิชานู้นแล้ว
อาจารย์การรักษาศีลหนึ่งคืออะไรหรอ ก็ให้ การรักษาศีลใคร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 ฉลาดที่สุด ทุกคนก็มี อาจารย์ศีลศีลหนึ่ง
เพื่อเพื่อจะให้เห็นอะไรอะไร ที่นี้จึงอยากชวน ชักบริษัทมาชูโลก อันวิจิตร วิชาประโยชน์ประโยชน์คุณโทษ
นะ ยังไม่ได้ ก็เดินไปเอาที่มันจะมาเองเหรอ
สาม นักปฏิบัติวะ
ต้องลอกนะ
ชีเลนชีเลนสโมเว
เข้าใจป่ะเนี่ย ถ้าไม่ได้ถามนะลูก อะไร เสร็จสิบห้าแล้ว แล้วคนอื่นเขาเสร็จยัง
จะไปรู้
ข้างล่างยังไม่ได้ทำเลยอะ
ไม่ถูกไหม
ก็ดูดิ สองห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าถูกไหมล่ะ ถูกไหม เออ
ยาว
เอาเรื่องเป็นไม่เกี่ยวต้องตีไม่จำได้ป่ะ
มีตีอยู่คนเดียวเหรอ ทันป่ะ ใช่ วิชาที่สองพุทธประวัติ เอาแต่โจทย์ เดี๋ยวก็พังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ตามไม่เขียน
แถวที่สอง จะดูปีโทไหมล่ะ อ่านปีข้างบนอ่ะชั้นอะไร